ป้ายทางเข้า มาแล้วมาแล้ว เอาข้างหน้าหน่อยถ่ายข้างหน้าหน่อย เอามาข้างหน้า เห็นไหมครับ ที่เชียงรายนะฝูฟงครับไร่ชาฝูฟง
มาต้อนรับแล้ว ผู้ยิ่งใหญ่
นี่ครับนี่ครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างสวยงามไหมครับ ถ่ายถึงช่องเนี้ย ช่องข้างบน เป็นช่องถ่ายรูป อะไรนะเปิดทางเข้าทางเข้า เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ครับนี่ครับ ทางเข้าไร่ชาฝูฟง สวยงามมากครับอยู่บนภูเขาเลย มีจุดถ่ายรูปเยอะเลยครับ เอาละครับเราจะขึ้นไปบน ไร่ชาฝูฟง เป็นทางขึ้นนะครับผม
โอ้โหสวยจังเลยโอ้ย
เป็นไงบ้างครับสวยงามมากเลย แล้ว ไร่ชาฝูฟง ไปเลยยังไม่ถึงยังไม่ถึง สวยงามสวยงามเฉพาะทางเข้าก็ยังสวยงามครับไร่ชา วันนี้เราต้องซื้อกลับไปครับกินชา เสริมพลังให้กับร่างกาย ดูบรรยากาศ สวยๆเลย มีจุดถ่ายรูป
โอ้โหพื้นที่เขาเนาะ
ต่อครับ ไร่ชานะครับฝูฟง คนถ่ายรูปเลยครับ
แปลว่าคนจีนเข้ามาสร้างใช่ไหมเนี่ย
นี่ ครับ คนไทยเนี่ยครับ
คนไทย
ใช่ครับ
อ๋อและไม่เห็นชื่อ มันเป็น
นี่
โอ้ยต้นชามันเป็นอย่างนี้เองเหรอ
สวยงาม
มันก็ต้นไม่สูงนี่หว่า
โอเคจะถ่ายรูปตรงไหน
อ้าวแล้วเขามีรายได้
สวัสดีครับวันนี้ตากล้องได้มาที่ เชียงรายนะครับผม ตอนนี้มาที่บริษัท ชา ชูฟง ชุยฟงนะครับ <laughs> อ่านถูกป่ะ เป็นไร่ชานะครับผมก็จะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาถ่ายรูปนะครับอันนี้ก็เป็น โรงงาน ผลิตชานะครับผม มีนักท่องเที่ยวขึ้นมานะครับผม อันนี้ก็เป็น ศาลา ที่ เป็นภาษาจีนนะครับผม เนี่ยครับ ก็บรรยากาศ นี่ครับผม ทางขึ้นมาไร่ชา ฉุยฟงนะ นี่ครับนักท่องเที่ยวกำลังมาเลยครับผม นี่เป็นโรงงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไร่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศไร่ชานะครับผม ที่เชียงรายนะครับผมเป็นไร่ชานะครับผม นะครับผม มาเชียงรายแล้วต้องมาเที่ยวนะครับผม ไร่ชา ที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยนะครับผม เป็นจุดที่สวยงามมากครับผม บรรยากาศเย็นนะครับตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมากันแล้วครับเราต้องมาแต่เช้านะครับเพราะว่าถ้าสายๆหน่อย นักท่องเที่ยวมากันเต็มแน่เลยครับผม เนี่ยครับผมก็เป็นบรรยากาศ ของไร่ชา ฉุยฟงนะครับ สวยงามสวยงาม ขึ้นมาเชียงรายต้องมาแวะเที่ยวนะครับ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากครับผม ไร่ชา โอ้สวยจริงๆ นี่ครับบรรยากาศ สวยงามมากนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับของไร่ ชาฉุยฟงนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ สั่งเค้ก กาแฟมา เค้กชานะครับเค้กชา แล้วก็น้ำชา ร้อนๆนะครับจากไร่ ชาฉุยฟงนะครับผม นี่คือบรรยากาศไร่ชานะครับ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเต็มเลยนะครับ รถตู้มาเพียบเลยเป็นจุดถ่ายรูปท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงรายนะครับผม นี่ก็บรรยากาศนะครับ สวยงามมากครับบรรยากาศ นะครับผม สวยมากมาเชียงรายต้องมาที่ไร่ชาฉุยฟงนะครับ บรรยากาศไร่ ฉุยฟงนะครับ สวยงามมากครับ สวยงามสวยงามครับ ไร่ชาฉุยฟงนะครับ สวยงามจริงๆ นี่ก็เป็นชาฉุยฟงนะครับผม
เราไปตั้งนาน